กลับมาพบกับเก่งกาจที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์แล้วนะ วันนี้มีรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบมาแนะนำมานำเสนอกับคันนี้เลย Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ สองจุดห้า GL ปี สองพันสิบห้า เดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่าได้อะไรบ้างและคุ้มค่ายังไงมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับเก่งกาจที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์แล้วนะวันนี้มีรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบมาแนะนำนะครับกับคันนี้เลย Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ สองจุดห้า GL นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้นะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆใครที่กำลังมองหารถกระบะวิ่งคังชนคังแฟดเคอรี่ลาซาด้าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะสีขาวสวยๆรองรับทุกบริษัทเลยกับคันนี้เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยว่าได้อะไรกันบ้างนะอ่ะดูที่กระจังหน้ากับใบหน้าก่อนเลย กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะครับพร้อมกับโลโก้นี่เลย Mitsubishi นะครับใบหน้าสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะช่องรับลมตัวนี้ก็จะเป็นรังผึ้งสีดำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีแบบเขาเรียกนะด้านล่างตัดเป็นสีดำอีกทีหนึ่งอีกนะ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าระบบฮาโลเจนนะครับหลอดไส้โคมไฟ multi-reflector นะครับ มีไฟฉุกเฉินมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยสวยๆนะครับไฟติดทุกดวงครบหมดเลยคันนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับแต่ว่าสามารถติดตั้งเองได้นะอ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของฝากระโปรงสภาพเป็นยังไงสภาพนี่คือแบบว่า ดีมากๆเลยนะสภาพเดิมๆเลยนะครับคุณลูกค้านี่สวยๆเลยนะ และในส่วนของด้านหน้ากับตัวรถหลากสีเป็นยังไงสีสม่ำเสมอครับนี่ ทุกอย่างแนบชิดสนิทหมดเลยนะสีสม่ำเสมอสวยมากๆเลยไฟทับทิมไฟเลี้ยวซ้ายขวามีให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีการถูกชนถูกเบียดลักยิ้มไม่มีเกิดขึ้นแน่นอนนะ ล้อคันนี้นะครับได้เป็นล้อกระทะนะ เดิมๆเลยล้อกระทะขอบสิบห้ายางสภาพดีๆถ้าคันไหนยางไม่ดีเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับหรือคุณลูกค้าท่านใดอยากจะได้เป็นล้อแม็กก็บอกน้องเก่งได้นะครับเดี๋ยวน้องเก่งจะติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะ กระจกมองข้างได้เป็นกระจกมองข้างสีดำด้านนะครับทุกอย่างปกติหมดเลยนะนี่กระจกนะครับ ค่อนข้างที่จะใสเลยแต่ว่าต้องบอกกันเลยว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฟิล์มอาจจะบอกว่า เสื่อมสภาพแต่ไม่เป็นไรน้องเก่งจัดการให้แน่นอนครับเรื่องฟิล์มไม่ต้องห่วงนะนี่มือจับก็จะเป็นสีดำนะครับสวยๆเลยที่สำคัญคันนี้เราให้เป็นตู้อลูมิเนียมนะตู้อลูมิเนียมตัดใหม่ตรงรุ่นขนาดสองเมตรสิบไม่ได้เอาอีกคันนึงมาใส่คันนี้แน่นอนนะครับพร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มไม่เรียบร้อยได้ด้วย มูลค่าก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่น กว่าบาทนะครับเอารถไปวิ่งทำมาหากินได้แบบว่าทันทีเลย ไม่ต้องมาทำอะไรเองเราจัดการให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับล้อหลังก็จะเป็นล้อกระทะขอบสิบห้าเช่นเดียวกันนะครับยางสภาพดีๆนะในส่วนของกระบะ นี่ ฟังเสียง เดิมๆนะครับอาจจะมีบอกว่าร่องรอย ขนแมวเล็กๆน้อยๆแต่น้องเก่งได้จัดการขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้า อ้าวยังอยู่ในส่วนของตู้กันต่อ ตู้นะครับเราเป็นตู้ตัดใหม่นะครับนี่สติกเกอร์ยังไม่ถูกแกะออกเลยนะครับยางสะท้อนแสงนีออนก็ยังติดอยู่ครบด้วยนะครับไฟข้างบนติดปกติไฟท้ายล่ะ ไฟท้ายก็ติดครบทุกดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายไฟฉุกเฉินไฟถอยนะครับติดครบหมดเลยอ่าในเรื่องของฝาท้ายกระบะนะครับ ก็ยังสภาพดีๆอยู่เลยนะตรงนี้ก็จะมีแบบว่าเป็นเชือกไว้มัดใส่ของได้นะครับสังเกตเขาจะมีแบบว่าอะไรนะ รถเข็น อ่ารถเข็นก็คือใส่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เอาเชือกตรงเนี้ยมัดอีกทีหนึ่งก็ยังได้เลยนะครับคุณลูกค้านี่พร้อมกับโลโก้ Mitsubishi สวยๆเลยนะครับไททันนะไฟติดครบทุกดวงไม่มีรอยแตกไฟแจ่มๆสวยๆเลยนะครับ แล้วรถมือสองมันดียังไงอ่าอย่างคันนี้นะครับเอามาให้ดูแบบว่าเพิ่งเข้ามาใหม่และเอามาให้ดูเลยรถมือสองนะครับที่ดีเลยคือประหยัด ประหยัดมากๆนะครับเงินก้อนที่จะกำไปออกรถป้ายแดงเนี่ยที่ไปเอาดาวรถป้ายแดงเนี่ยเอามาออกรถที่ร้านเรานะครับเครดิตดีออกรถเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะนี่ ไม่ต้องห่วงเลยรถเรานะครับคุณภาพดีไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวหรือว่ากรอมาอย่างแน่นอนนะครับกำเงินในส่วนนั้นมาออกรถที่ร้านเราดูแลบริการหลังการขายโคตรดีบอกเลยนะครับลูกค้าเครดิตดีอนุมัติเร็วภายในสองชั่วโมงเท่านั้นด้วยนะ นี่ตู้สภาพดีๆเลยนะ อ่ามาต่อที่ตัวรถกันต่อเลยนี่ ในส่วนของกระบะไม่มีรอยชนไม่มีรอยจุ๊บไม่มีลักยิ้มเลยนะ ฝาปิดถังน้ำมันก็ยังเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับคุณลูกค้าด้านข้างนี่สวยๆหมดเลยนะอ่าเดี๋ยวน้องเก่งพาไปดูด้านในว่าสภาพเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ มาดูในส่วนของห้องโดยสารคนขับนะครับโอ้นั่งมาปุ๊บเบาะนี่รับกับสรีระได้อย่างดีเช่นเคยนะครับอ่า เราจะได้เห็นอะไรครับมาพร้อมกับระบบกระจกไฟฟ้าออโต้เรียบร้อยแล้วด้วยนะโอ้แอร์เย็นนะ นี่ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power นะครับ AIR BAG สองลูกนะจะมีตรงพวงมาลัยคนขับกับในส่วนตรงนี้นะครับอ่าคอนโซลด้านหน้าเป็นลายหนังนะครับไม่มีรอยแตกนะทุกอย่างใช้งานได้ปกติ อันนี้ไมค์เป็นไมค์ดิจิตอลด้วยต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้ไมค์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะครับไมค์หลักหมื่นในราคาไม่ถึง สี่แสน สามแสน ต้นๆละกันอ่าใบแค่นี้นะ วิทยุใช้งานได้ปกติไหม ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ ใช้งานได้ปกติเลยจอทัชสกรีนใช้งานได้ปกตินะครับนี่ อ๋อวิทยุใช้งานได้ปกตินะคุณลูกค้า นี่ ทัชได้ปกติเลยนะครับแอร์เป็นระบบ manual นะครับ ปุ่มแกล็กนะครับนี่แอร์เย็นด้วยนะ เพลงก็เพราะ ตรงนี้ก็ไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยวอะไรติดครบหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จไฟสำรองนะเป็น ยู เอส บี กับที่จุดบุหรี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่เหรียญใส่บิลทางด่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ เกียร์ได้เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะ เบาะหนังสีเทาดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะครับ เบรกมือใช้งานได้ปกติเลย ช่องเก็บของตรงนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ เอกสาร MacBook อยู่ครบเลยนะคุณลูกค้า ใครสนใจนะ ทักมาได้เลย หรือจะติดต่อมาที่เบอร์ส่วนตัวน้องเก่งก็ได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 หก นะครับ อ่า ที่บังแดดล่ะ โอ้โห ใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านบนไม่มีแบบว่ารอยเจิม รอยปากกา รอยขีดข่วนอย่างใดเลยนะ สวยงามมากๆ คันนี้ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ กับเปิดฝากระโปรงรถนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝากระโปรงและห้องเครื่องกันเลยว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ แล้วสรุปราคาด้านหน้าเลย ไปเลยครับ มาเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยว่าสภาพเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้ นี่ คันนี้ครับ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ เป็นตัว จี แอล นะครับ ปี สองพันสิบห้า นี่ เป็นเครื่อง Common Rail เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นท่อนะครับ หม้อน้ำ ปั๊มเบรก กรองอากาศอยู่ครบนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่ๆนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคันหน้าก่อนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นยางซอฟกันกระแทกนะครับ น็อตกระดุมอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ นี่ไม่มีการถูกแกะออกไปไหนเลย จุดแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่เลยนะ สวยๆนะครับ คันนี้ใครอยากได้นะ น้องเก่งบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ มามาดูในส่วนของฝากระโปรงกันบ้าง อ่าอาจจะมีแบบว่าร่องรอยของการไขนะครับ แต่บอกก่อนเลยว่าคันนี้ไม่ได้ถูกเปลี่ยนมานะครับ ยังเดิมๆอยู่เลยนะ นี่สังเกตนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าเราควรเอาขาค้ำอ่ะเสียบไว้ตรงไหนนะ รูกลมคมสวยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ สวยๆเลย นี่รูกลมคมสวยนะครับ ไม่ได้มีการถูกเคาะแกะเกาแต่อย่างใดกันเลยนะครับ คุณลูกค้าครับ นี่ใครสนใจนะทักมาได้เลยนะ นี่ มอกยังติดอยู่เลยนะครับ มั่นใจได้เลยนะ และคันนี้ราคาเท่าไหร่ ตามที่น้องเก่งแจ้งไปเลยนะ ว่ารถมาใหม่นะครับ สภาพดีๆ เอาไปวิ่งงานนะ มือสองคันนี้บอกเลยว่าราคาเบามากๆนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ตกวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใครสนใจนะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ หรือจะทักมาที่เพจหลัก Facebook ของเรานะครับ ที่รถมือสองล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ช่องทาง YouTube TikTok ของเรานะครับ รถมือสองล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ติดต่อมาได้หมดเลย ยังมีลาว Official นะครับ ที่ แอท ที ดี หนึ่ง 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 นะ อย่าลืมแอดนะครับคุณลูกค้า แอท ที ดี หนึ่ง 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 นะครับสำหรับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับน้องที่เข้ามาใหม่ คันนี้นะครับ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ สองจุดห้า จี แอล ปี สองพันสิบห้า นะครับ ขับ คนเดียวซื้อคนเดียวบัตรประชาชนใบเดียวออกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอยากดูรุ่นไหน rate ประมาณเท่าไหร่ปีอะไรแจ้งมาได้เลยหรือโทรมาก็ได้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย